โอเคครับ เราก็มาต่อกันเลยนะฮะกับบทที่เจ็ด part สอง ไม่เห็นวี่แววโมอิวะเลย นั่งหายตัวไปไหนไม่มีแม้แต่ร่องรอย เดี๋ยวก่อนนะใครอยู่ตรงนั้น เขาเป็นคนของข้า จิ้งจอกเทอร์คอยส์เขายังไม่ตาย สวรรค์ทรงโปรด นี่จิ้งจอก เดี๋ยวก่อน ข้าเอง เจ้าจะไปไหน เขากำลังวิ่งหนี หยุดเขาไว้ เขาจะต้องรู้เรื่องที่เกิดขึ้นที่นี่แน่ๆ อ้าว เป็นเหตุนะฮะ มา พวกมันกำลังมา is coming ยกที่หนึ่งนะครับ จิ้งจอกเทอร์คอยส์นะครับผม ไม่รู้จะอ่านยังไงดี <laughs> เทอร์คอยเหรอ <laughs> อันนั้นมันก็ดูตรงๆไปยังไงไม่รู้นะฮะ จะให้มาเข้าไปเหรอ อืม เอาของอีเวนต์มาเว้ย ผมชอบอีเวนต์เนี้ย หมวกสวยมาก โอ้โห อีกนิดเดียวโดน อืม งั้นก็โดนดาวกระจายไป ยังไง อืม ปัดรอบเดียวตายวะ ชอบอะดาบอันนี้กับหมวกมันอะ หมวกมันเท่มาก เป็นหมวกที่ผมชอบที่สุดในเกมแล้วนะฮะ หมวกมันแบบเหมือน assassin อะ โอ้โหไม่ทันนะครับ ได้ไหม ไม่ได้ แต่ combo มันหนักกว่าวะ มา อาวุธตกก็ไม่กลัวฮะ ชาโดว์ด้วย ซัดหน้าร่วง <laughs> ขอซัดหน้าทีนึง หมาซี ซัดอีกรอบหนึ่งฮะ โอ้โห ไม่ตาย ต่อยแบบธรรมดา แม่ไม่มีอาวุธผมก็ทำคุณร่วงได้นะ <laughs> เรียบร้อยนะครับ จบเกมไป โอ้เวล <laughs> ขึ้นกระตีเดียวอ่ะ ดีกว่าไม่ได้ครับ ดีกว่าไม่ได้ <laughs> จิ้งจอกกลัวแทบตาย ชาโดมาที่นี่และถามหาเด็กน้อย จิ้งจอกมอบตัวเด็กสาวให้กับชาโดเขาเลยไว้ชีวิต ส่วนคนอื่นถูกฆ่าตายไม่มีเหลือ ชาโดมันคือปีศาจที่ชั่วช้า ข้าต้องหยุดมันให้ได้ มันจะต้องชดใช้ให้กับไดนาตี้ ถ้าโชคดีเจ้าก็จะมีโอกาสได้ล้างแค้นเรารีบไปที่เครื่องเร่งอนูกันเถอะ ขายของ <laughs> ใจเย็นนะนิกิ เจ้าอีกแล้วเหรอ ช่างมีพรสวรรค์เสียจริง โผล่มาตอนที่ข้ากำลังมีเรื่องด่วนให้จัดการทุกที เจ้าไม่ต้องกังวลเรื่องเด็กน้อยคนนั้นแล้ว ชาโดพาตัวนางไปเรียบร้อย ได้เวลาที่ข้ากับทหารจะเก็บกวาดที่นี่แล้ว ไม่นะ พวกนี้คือผู้ลบล้าง อย่าไปกลัวฮะ <laughs> ยกที่แล้วเราลองสู้กับเขาไปแล้วนะฮะ คำตอบที่ได้ก็คือ easy <laughs> ผู้ลบล้าง อ๋อ มันใส่ชุดเซตมา นึกว่าจะได้สู้กับกิสโมนะฮะ อืม แล้วไงอ่ะ แหม เซตอีเวนต์นี้แรงอยู่แล้วนะฮะ มันยิ่งเป็นเซตของวีเจียน แน่นอนครับ แรง เรียบร้อย โอ้โห ถ้าใช้ใช้ใช้คู่กับไอ้ skill ที่มันเป็นสีทองที่ว่ามันตีสองอันด้านหน้านี่มันจะแรงมากเลยนะครับ มาถอยหลังก็ตีฮึบอืมได้อยู่อืมเขาก็มีเหมือนกัน อืมบล็อกได้แล้วไงอ่ะ อุ้ยใครไววะ มาเรียบร้อยโอ้โหไม่ตายด้วยโคตรอึด เรียบร้อยทิ่มขาฮะ ไม่โดนอีกพระเจ้าอุ้ยเตะไม่ทันขอเคาะหัวอีกทีนึงอืมได้ปะฮะ แม่เรียบร้อยครับจัดการผู้รบร้าง เฮ้ย อีกไม่กี่ตัวก็น่าถึงชาโดว์นะครับ เซียนละอยากตีแบบชาโดว์อะ <laughs> แม่ เรียบร้อยนะ เสียเวลาไปมากแล้วทายาทสาวเราจะเสียเวลาอีกต่อไปไม่ได้แล้วโปรดเอ่ยคำลาแล้วรีบเดินทางกันเถอะ ได้โปรดอย่าไปคนของข้าอยู่ที่นั่นกิสโมมุ่งหน้าไปที่วังพร้อมกับผู้ลบล้างแล้ว องค์ราชินีข้าจะไปพร้อมกับท่านตราบใดที่ข้ายังมีชีวิตอยู่ข้าจะไม่ยอมให้ไอ้หัวโล้นกับสมุนเข้าไปในวังได้เป็นอันขาด ข้ากับมาคัสจะคุ้มกันวังให้นานที่สุดเท่าที่ทำได้ทายาทเจ้าคือความหวังของข้าปกป้องโลกใบนี้จากชาโดว์ด้วย สรุปก็คือ <laughs> ภาคภาคหนึ่งภาคสองมึงก็ยังเป็นคนดีอยู่นะชาโดว์ทำไมภาค ภาคสามเป็นคนอย่างเงี้ยเจ้าคงจะรู้ดีอยู่แล้วใช่ไหมว่าว่าทำไมเจ้าถึงได้มีค่าหัวสูงขนาดนี้เจ้าคือชิ้นส่วนที่หายไปในการชำระล้างยังไงวะ โอ้โหตายละคนสำคัญเลยกู จริงๆก็คือจิตเงาของเจ้าในอดีตข้าต่อสู้กับตนเองที่มาจากอนาคตแล้วก็ได้รู้ข้อมูลสำคัญบางอย่าง ว้าว จิตเงาไม่อาจสามารถถูกทำลายได้แต่พลังของมันมีอำนาจในการทำลายล้างโลกและสร้างขึ้นมาใหม่ข้าบอกเรื่องนี้กับชาโดว์ป่าชะมัดเครื่องเวกอนูปิดล้อมเราอยู่ตอนนี้เจ้ายังมองอะไรไม่เห็นหรอกนะเอาละเข้าไปแล้วขอให้โชคดีแล้วกัน ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณที่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> แม่ให้บอกแต่ว่าโชคดีแต่ว่าจะโชคดีหรือเปล่านั่นอีกเรื่องนะฮะผู้คุมห้องสุญญาคาร ได้อยู่มันเอาเซตตะขาบมาเล่นนะฮะส่วนผมเอาเซตวีเจียนมาเล่น มาเฮโร่กับวีเจียนโอ้ยได้อยู่ อุ้ยไม่ทันเรียบร้อยผมโดนนะ critical ด้วยอุ้ยชาโดมันเต็มไวเกินโอ้ยไม่น่าแรก โอ้ทันไหมอืมมันชาโดเว้ย ตายละตายละ ทันไหมว่ารอบนี้ มา ขอหน่อยกันอืม ได้อยู่ได้อยู่ทำไปเล่นไปจับทุ่มแล้วแทง อืมได้อยู่ฮะเกือบละ โอ้ หนักมืออยู่นะไอ้นี่รู้สึกว่าพลังเราเริ่มจะน้อยแล้วนะครับสงสัยต้องไปฟาร์มเพิ่มอีก เดี๋ยวผมยังไม่ตีกับชาโดว์กันผมจะไปฟาร์มก่อน อุ้ยโหพลาด อุ้ย กำ ทันไหมไม่ทันอุ้ยได้อยู่ ได้อยู่ทำเป็นเล่นไป อัดมันเข้ามุมฮะ ตายวะ อือหือ ตายวะ มา ชาโดก็ชาโดวะ อืม ไป โอ้โห เรียบร้อยครับ ตอนผมใช้ชาโดเลือดมันจะลดนะฮะ ก็ติด skill ของมันน่ะ แต่ก็ไม่ต้องกลัวฮะ เลือดเรากับเลือดมันสู้กันไม่ได้อยู่แล้ว เรียบร้อยฮะ ชนะ เดี๋ยวไปฟาร์มพลังเพิ่มอีกสักนิดนึงนะฮะ เวลาตีกับชาโดจะได้เอาแบบง่ายๆหน่อย ไม่เอาเหมือนรอบแรกของผมนะฮะ <laughs> เยี่ยมไปเลย มา ผมกลับมาแล้วครับทุกคน ต่อ เมื่อกี้ดื่มน้ำนิดหน่อยนะฮะ ข้าถามตัวเองว่าการศึกษาพลังเงามันคุ้มค่าจริงๆเหรอ ไม่ได้อะไรจะไม่ได้จะดราม่าอะไรนะ แค่รู้สึกเสียใจนิดหน่อยนะ ขอโทษด้วยที่ไม่ได้ว่าเรื่องแผนการของชาโดให้เจ้าฟัง ถ้าอีตูรู้แล้วก็เขาไม่ปล่อยเจ้าแน่ ข้าเชื่อว่าเจ้าไม่อยากจะคอยหลบหนีจากชาโดทั้งชีวิตหรอก ข้าเองก็เบื่อเหมือนกัน ใช่ฮะ คนเราอย่าหลบหนี ไม่ต้องกลัว บางทีจิตเงาอาจจะเสริมพลังเจ้าอยู่ ใครจะรู้ เตรียมตัวให้พร้อมก็แล้วกัน เครื่องเร่งอนูรอเจ้าอยู่ เป็นเจ้าหรือที่พาตัวนางมาที่นี่ เจ้าก็ไม่ใช่ตาแก่สติฟั่นเฟือนที่ไร้ประโยชน์นะสิโบโล ช้าก่อนชาโด ทายาทเขามาที่นี่เองเพื่อสู้กับเจ้ายังไงวะ เจ้า เจ้ากลับมาแล้ว ข้ารอคอยเจ้า ชาโด แม่นางผู้นี้เป็นเพื่อนของข้า นางช่วยชีวิตข้าไว้ได้โปรดอย่าสู้กัน อีกไม่นานทุกอย่างก็จะจบลงแล้วโมอิวะ เราจะสร้างโลกใหม่ และเจ้าก็จะมีเพื่อนใหม่ โอ้โห โหดเกิน มาฮะยกที่หนึ่ง เด็กน้อย จงทำตามที่ข้าบอก มีแต่เจ้าเท่านั้นที่สามารถทำได้ นำจิตเงาออกจากตัวนาง และนำไปไว้ในแกนกลาง ชาโดได้โปรดเถิด ข้าไม่อยากทำเช่นนั้น เตรียมตัวตายซะทายาท สุบ <laughs> ทายาทนี้คือกูเป็นลูกมึงหรือเปล่า <laughs> ทำไมถึงโหดกันจังครอบครัวนี้ ผมไม่รู้นะ แต่เขาเรียกทายาทอะถ้าไม่ใช่คนในครอบครัวมันก็ไม่น่าจะเรียกทายาทกันหรอกมั้ง อันนี้คือไม่มั่นใจนะ ก็พูดไปงั้นแหละ มา เราต้องเอาชาโดล้มมันนะฮะ มันจะได้ล้มนะครับ ไอตัวเนี่ย โหไม่เข้าเลย สงสัยต้องตีแบบธรรมดา โอ้โห โชคดีนะเนี่ย อัพเสื้อมาเยอะ ไม่งั้นน่ะจบเลย แหม โดนคอมโบเมื่อกี้ตายแน่ๆครับ ถ้าแบบไม่ได้อัพเสื้อมาเยอะ โอ้โหบล็อกไม่ได้ด้วย อืม ได้อยู่ ถอยเร็วเร็วเร็วตีตูดมัน ตีตูดมัน เอ้ย ไม่ทัน เอาอีก เอาอีก เอาอีกรอบนึง เอาอีกรอบนึง อืมอ้อมอ้อมอ้อมเออได้อยู่ ทำไปเล่นไป ทำไปเล่นไป ใช้ชาโดว์รอบนี้มันก็ตายอะฮะ แต่ผมไม่ใช้กัน เก็บไว้ใช้ รอบหน้า อืม อุ้ย เอาเคาะทำไมลูก อืม มันไม่ใช้สเต็ปอันนั้นน่ะ อ้าว ตายพอดีนะฮะ โดนพิษไป โชคดีนะ อัพเสื้อมาเยอะ <laughs> ไม่งั้นเป็นเหมือนผมรอบแรกที่เล่นแน่ๆโอ้โหอันนั้นคือแบบตายอย่างไวอ่ะต้องไปอัพเยอะๆมาแล้วเล่นก็แบบหัวร้อนนิดหน่อย โอ้โหมันใช้เซตโอ้โหอะไรเนี่ย ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ Shadow รู้สึกว่านายจะโหดมากแต่เสียใจอ่ะรอบนี้อัพของมาเยอะ รอบนั้นของไม่ full นะครับรอบนี้เรา full gear อือหือ เราตีมันกับมันตีเรานี่เท่าๆกันเลยนะขนาดอัพของมา full gear แล้วอ่ะ <laughs> นี่ขนาด full gear แล้วนะครับทุกคน แม่งยังแบบ มันยังลดเราเยอะอยู่อ่ะ มามามาปล่อยมันข้ามไปฮะ นี่ร้อยตูดเอ้ยได้อยู่ได้อยู่อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง หุ่นยนต์ มาใส่หุ่นยนต์เหมือนไททันเลยอ่ะเรียบร้อยไททันในภาคสองอ่ะ โอ้โหพี่จะโหดเกินไปละ ลงอย่างเท่นะครับ มายกที่สามนะครับโอ้โหเครื่องร้อนมากเลยตอนนี้แปลว่าด่านนี้กินกราฟิกเยอะมากๆผมเสียใจยังเลยที่ไม่ได้เอา ASUS มานั่งเล่นนะฮะผมคิดว่า Shadow Fight กราฟิกมันไม่หนักไง <laughs> แม่ มินิเทคยังไม่ไหวแล้วนะครับตอนนี้สงสัยคลิปหน้าๆผมต้องเอา ASUS มาใช้ไว้นะฮะ เนี่ยมันเริ่ม lag แล้ว แล้วเครื่องผมก็เริ่มร้อนด้วยถ้าใช้ ASUS นี้ไม่ต้องมีปัญหานะฮะมันมีพัดลมมาให้ โอ้โหตาย ตาย เดี๋ยวผมรอ Shadow เต็มแล้วกันนะฮะเราจะได้พังเกาะมันในรวดเดียวนะครับย่า โอ้ Shadow เท่มากอะหมายถึงพลังเงาแล้วนะฮะผมพูดผิดเป็น Shadow พลังเงาคือแบบออกมาจากตัวแบบพ่นอะเท่มาก อุ๊ย cutscene ฮะอันนี้ผมจะขอไม่พูดไว้นะ ไม่น่าเลยทุกคน <laughs> ผมไม่น่าเอา Oppo มาอัดเลยอ่ะเมื่อกี้คือมันกระตุกเลยอ่ะ ผมน่าจะเอา ASUS อาร์ โอ จี ของผมมาอัดนะฮะโอ้เสียใจเลยแต่ไม่เป็นไรครับมันกระตุกนิดหน่อยพอดูได้อยู่ แม่ อืมผมเห็นภาพมันขึ้นจอเมื่อกี้แบบโอ้โหโคตรแบกรับไม่ได้นะฮะ แม้ว่าอัด โฟร์ เค ได้แบบมินิเทคมันแบบไม่ได้แรงขนาดนั้นน่ะแต่ถ้าเป็น อาร์ โอ จี สบายแน่ <laughs> ผมพลาดเองผมพลาดเอง <laughs> แม่ประเด็นคือไม่ใช่อะไรหรอกครับคือ อาร์ โอ จี มันแบบมัน login ไอ ดี หลักไว้ไงผมขี้เกียจออก ไอ ดี อ่ะแล้วมันได้โหลดเกมใหม่ โอเคผมไม่พูดไปแล้วกัน โอ้โห โมอิวะ เอ็ม วี พี ฮะ <laughs> โมอิวะเก็บหมด <laughs> เอ็ม วี พี เอา เอ็ม วี พี ไปจากลูก จิตเงานะ ผมชอบเรียกมันชาโดว์ตลอดเลย <laughs> ว้าว ทายาทชาโดว์ซ่อนตัวอยู่ที่ไหน นางต้องยังมีชีวิตอยู่แน่ ข้ารู้สึกได้ ข้าจะเสียนางไปไม่ได้ นางคือเหตุผลที่ข้ายังมีตัวตนอยู่ นางตายไปแล้ว เช่นเดียวกับโลกทั้งใบ เจ้าอยู่ในแกนกลางเครื่องเร่งอนู เจ้ามีพลังเหนือใครแต่กลับขั้นควรให้กับทายาทแค่คนเดียว ภายนอกแกนนี้มีไม่มีโลกเหลืออยู่แล้ว เจ้าสร้างโลกขึ้นมาใหม่ได้ จากนั้นก็ขึ้นปกครองโลกใหม่ซะ แล้วบังคับให้ผู้คนฆ่าฟันกัน ข้าไม่ต้องการแบบนั้นในโลกแบบนั้นหรอก หากไม่มีทายาทชีวิตข้าก็ไม่สมบูรณ์ ต้องทนทุกข์ทรมานเหมือนตอนที่อยู่ในสเฟียร์ตลอดไป จริงด้วย ข้ามีพลังเหนือใคร ข้าจะย้อนเวลา และทายาทก็จะชนะคราวนี้ ถึงเจ้าจะย้อนเวลา นางก็ยังจบชีวิตลงเหมือนเดิม และโลกก็จะถูกทำลายแบบเดิม แต่ข้ารู้วิธีที่จะเปลี่ยนแปลงโชคชะตา โอ้โห ก็คือการไปทั้งสามโลกใช่ไหม โลกวิเจียน แล้วก็มีอะไรนะ เฮโร่ไดนาตี้ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด นานไง สามอัน <laughs> วิเจียนยังไม่มาแต่ว่าไดนาตี้แบบอันนี้โมอิวะทำลายโลกของเรา แต่ทายาทได้เดินกลับไปสู่อดีตสามครั้ง ซึ่งการเดินทางทั้งสามครั้งก่อให้เกิดโลกต่างมิติขึ้นสามดินแดน ดินแดนต่างมิติทั้งสามโคลนนิ่งทายาทชาโดว์ของตนเอง แต่ไม่ใช่ว่าโคลนนิ่งแบบเดียวกันเป๊ะ นางจะจำเจ้าไม่ได้ ทายาทจะยังไม่รู้ว่าสหายของเขาสำคัญต่อชะตากรรมของโลกเพียงใด แต่เจ้าจะช่วยให้นางเข้าใจได้ หมายความว่าข้าจะต้องถูกจองจำในโซเฟียอีกเหรอ ใช่แล้ว แต่เจ้าต้องเชื่อมั่นในตัวทายาท นางจะต้องพบเจ้าไม่ช้าก็เร็ว นางจะได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากเจ้าเยอะในดินแดนทั้งสามนี้ และเมื่อใดที่ได้พลังเงาจากสหาย ก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมได้ จำไว้ว่านี่คือดินแดนต่างมิติ และโคลนนิ่งของทายาทก็มีพลังด้อยกว่าตัวจริง เส้นทางของเจ้าจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ขอให้โชคดี ไปนะฮะ โลกของ <laughs> ไดนาตี้ มาฮะ ตัดมาฮะ ฝันร้ายตามหลอกหลอนองค์หญิงไดนาตี้มาสักระยะหนึ่งแล้ว แต่ฝันร้ายคราวนี้เลวร้ายที่สุด เจ้าช่วงชิงตำแหน่งขององค์หญิงจูน คงภูมิใจในตัวเองละสิ เจ้าฆาตกร โลกของนางจะต้องเอาคืนเจ้าแน่ เจ้าต้องเผชิญกับการโกหกโกงและต่อรอง แล้วตกอยู่ในกลางวงล้อมธนู เจ้ากล้าที่จะเจออย่างที่จูนเผชิญแล้ว ใช้พลังอำนาจของนางไหม นี่เป็นทางเดียวที่จะปกป้องโลกและตัวเจ้า Transform โลกของจูนนะครับผมมา เจ้าคือองค์หญิงไดนาตี้ผู้นั้นน่ะสิ มาทดสอบทักษะการโต้ตอบกันดีกว่า ลองดีกว่า ลองเอาชนะข้าดู ประมาณนี้นะครับ คนแปลกหน้า อ่า ภารกิจนี้ผมจำได้ว่าเขาจะบังคับให้เราแพ้นะฮะ เพราะว่าเขาจะให้เราไปอัพค่าความคงทนนะฮะ แหม นี่ดูเลือดเราไหลหวบเลย โอ้ไหลเป็นน้ำเลย เรียบร้อย หมอบเลย ดูเหมือนว่าร่างกายของเจ้าจะไม่ค่อยเสถียรในโลกนี้ มันเหมือนกับสิ่งแปลกปลอมที่มิติไม่ยอมรับ แต่ข้ารู้ว่าต้องทำยังไง นี่คืออุปกรณ์ใหม่ของเจ้า มันช่วยเพิ่มค่าความมั่นคง นี่ไง <laughs> ความเหี้ยมของเราจะเริ่มขึ้นแต่ตอนนี้นะครับ เพราะว่าการฟาร์มมันฟาร์มพลังอ่ะง่าย แต่ว่าฟาร์มค่าความคงทนเนี่ยยากนะฮะ เพราะว่ามันต้องอัปเกรดชุดไปเรื่อยๆนะฮะ คือแบบต้องลองกว่าจะได้ชุดใหม่อ่ะ อืม นี่นะครับ ความยากของเราเริ่มต้นขึ้นแล้ว ได้มาเป็นเซตเลย ระดับบ้า <laughs> ค่าสถานะหนึ่งร้อยเรามีศูนย์ เห็นสัญลักษณ์นั่นไหม นี่คือตัวแปรค่าความมั่นคง โอกาสชัยชนะเหนือกฎการต่อสู้ ยากแค่ไหนก็ดูจากตรงนี้แหละ ดูเหมือนว่าค่าความมั่นคงของเจ้าจะไม่เพียงพอที่จะเอาชนะข้านะ ข้าจะแสดงให้ดูว่าจะเพิ่มค่านี้ยังไง โอเคมาละ กดไปที่รูปการ์ดใช่ไหม <laughs> นี่แหละครับ หลังจากต่อจากตรงนี้การฟาร์มของเรามันจะยากขึ้นนะครับผม คือมันอาจจะใช้เวลานานขึ้นนะ เพราะว่าเราต้องฟาร์มชุดด้วย เยี่ยมมาก ค่าความมั่นคงของเจ้าเพิ่มขึ้นแล้ว ต่อไปนี้ก็ไปดูที่เมนู Collection เวลาที่เจ้าต้องการเพิ่มค่า ลองสู้กับข้าอีกทีดู ก็เอาง่ายๆอ่ะ มันต้องไปเปิดการ์ดบ่อยขึ้นนะฮะ คือแบบอัพแต่พลังอย่างเดียวไม่ได้อ่ะ มันต้องอัพค่าความมั่นคงด้วยนะฮะ มัน <laughs> เป็นเหตุผลที่ผมอาจจะลงคลิป Shadow Fight ช้านะ เพราะว่ามันต้องเปิดการ์ดไปเรื่อยๆกว่าเราจะได้ชุดใหม่นะฮะ ซึ่งนั่นก็เป็นอะไรที่ <laughs> หนักสำหรับผมอยู่นะ ถอยก่อน ได้อยู่ สับมันไม่ทัน โอ้โห คอมโบ เออ โดนจนได้ ขอทิมหน่อย Shadow เต็มแล้วก็ใช้นะฮะ bye bye น่าจะตายแล้วอะเรียบร้อย หมุนไป โอ้โห เลือดขึ้นด้วย เยี่ยม ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับสำหรับ part นี้ part ที่ยี่สิบสอง อู้เราเล่นกันหลาย part มากเลย เรียบร้อยนะฮะ กระบี่เงิน ง้อ ต้องอย่างนี้สิ ข้ารู้แล้วว่าต้องทำยังไง แต่อย่าลืมเช็คค่าความมั่นคงแล้วกันล่ะ ว่าแต่มีพอที่จะสู้ยกต่อไปหรือเปล่า เอาละ ไปได้ พ่อเจ้ารออยู่ แล้วเราจะได้พบกันอีกแน่ๆ โอเคครับสำหรับ part นี้ผมไปแล้วนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
Hold on to me.